มาลงอาหารหมูนะครับพี่น้อง วันนี้ไปซื้ออาหารหมูนะครับ เพราะว่า มื้อนี้ฝนตก เมื่อฝนตกเขาก็ต้องเตรียม
แม่พ่อให้อาหารหมูเหรอ
พ่อจะเอา
เตรียมอาหารมาให้หมูนะครับ มื้อนี้ซื้อมา ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบกระสอบนะครับ ครับยี่สิบกระสอบ นี่หมูเก็บนะครับ
ลบออก
แม่ได้เหลียที่จิ้ม
ละเอียด
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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  จิ๊บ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 
อืม อืม อย่าตามก้น หลบออกก่อน
อืม นอนกระชิน นอนกระชิน
อืม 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 อืม
อืม แก้วตัวนี้เหรอ แก้วตัวนี้เหรอ เปลี่ยนได้ไหม ฮะ ฮะ เอ๊ะเปิดได้ไหม เปิดได้ก็ช่างมัน เอ๊ะเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ยายยาย สปริงเกอร์
ยุ่งยุ่งยุ่งกัน ไปน้องไปไปไป อืมอืม
น่าเกลียดกะกังกังกะ กะเกะกังกังกะ
อืมเจอปันปันปัน เจอปันปันปัน
กะเกะ กะกังกะกังกะ อะไร
แล้วแล้วนะครับพี่น้องเสร็จแล้วนะครับ ก็ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดกระสอบนะครับ ครับสำหรับพวกนี้ก็ อีกประมาณห้ามื้อนะครับ จะได้ จับพ่อค้าเพิ่นก็ ให้คิวให้แล้วนะครับอีกห้ามื้อนะครับ นี่สิบตัวนะครับ ที่นี่ เริ่มแออัดแล้วครับเพราะว่า มันอยู่ในนี่มันประมาณสิบเก้า น่าจะสิบเก้าตัวนะครับสิบเก้าตัวพื้นที่มันแคบนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ขึ้นเบอร์สามเนาะครับเนาะ แทนตัวนั้น ไปครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับก็ บรรยากาศ
ไปเร็ว ไปเร็ว
บ่ค่อยดีปานใดนะครับก็เลยเอา
ไปเร็ว ไปเร็ว
อาหารมาไว้ก่อน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้มาเลย น้องไง